อันนี้พูดแบบกัลยาณมิตรเลย ก็ขอให้พี่ต้นอ้อเคลียร์ทุกอย่างที่คนอื่นเขากล่าวหาพี่ต้นอ้อนะคะ เคลียร์ให้ได้ค่ะ ถ้าเราจะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้พูดในฐานะกัลยาณมิตรเลยนะคะ อยากให้พี่ต้นอ้อคือ เขาก็ต้องทำอยู่แล้วแหละ เมื่ออยู่ดีๆวันหนึ่งเราถูกกล่าวหาพาดพิงนู่นนี่นั่นนะคะ ถ้าเราจะอยู่แบบเนี้ยอยู่ในจุดที่พี่ต้นอ้อเขาอยู่อ่ะ ไม่ใช่แค่พี่ต้นอ้อนะคะ ทุกคนที่จะทำงานตรงจุดเนี้ย ทุกคนต้องเคลียร์ตัวเอง ทุกคนต้องเคลียร์ตัวเองค่ะ มันไม่มีข้อยกเว้น มันไม่มีข้อยกเว้นนะคะ ไม่ว่าพี่ต้นอ้อดิฉันหรือใครอะไรก็ได้ก็ตามแต่ เพราะว่า เราถือว่าเรามาอยู่ในจุดที่เราทำงานเพื่อคนอื่น คนที่จะทำงานเพื่อคนอื่นได้เนี่ยนะคะ ต้อง เราทำงานเราไม่ได้ทำเพื่ออะไรอย่างอื่น ต้องไม่ทำเพื่ออะไรอย่างอื่นเด็ดขาด ต้องไม่มีประโยชน์แอบแฝง ต้องไม่มีอะไรที่คนเขาจะตำหนิติเตียนเราได้ เราต้องสะอาด นะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าพี่ต้นอ้อหรืออะไรใดๆนะคะ ดิฉันก็ต้องเตือนตัวดิฉันด้วย ถ้าเราจะอยู่ตรงจุดเนี้ย เพราะประชาชนเขา หลายคนเขาเชื่อมั่นในตัวเรา เขาเชื่อมั่นในตัวเรา เขาไว้วางใจในตัวเรา เขาถึงให้เรากล้าให้เราเป็นตัวแทน ไปพูดนั่นพูดนี่แทนเขา ไปร้องเรียนแทนเขา หรือ เขาถึงกล้าที่จะมาร้องเรียนกับเรา เอาความทุกข์ เอาอะไรต่างๆ มาฝากเรา เพื่อให้เราช่วยเหลือเขา ใช่ไหมคะ เออ ทุกคนแหละ ถ้าจะอยู่ตรงจุดเนี้ย ทุกคนต้องเคลียร์ตัวเอง ถ้ามันเกิดมีอะไรใดๆ ใครมาว่าร้ายให้เราพาดพิงเรา หรือแม้แต่กล่าวหาเรา หน้าที่ของเราก็คือ เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเรา ให้สะอาด นะคะ แล้วก็อย่างที่ดิฉันพูดคือทำงานต้องทำงานเพื่องาน เราทำงานเพื่ออุดมการณ์ เหมือนอย่างดิฉันก็เหมือนกันนะคะ ดิฉันเนี่ยจะมีกฎเหล็กเลยคือว่า ถ้าดิฉันจะพูดอะไรหรือพูดเรื่องไหน นั่นหมายถึงดิฉันทำเพื่ออุดมการณ์ สิ่งที่ดิฉันศรัทธา สิ่งที่ดิฉันเคารพนับถือ เช่นถ้าเรื่องศาสนาก็คือทำเพราะว่าดิฉันถือว่าดิฉัน เป็นคนของศาสนาได้ดิบได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ หรือเติบโตมามีข้าวมีน้ำกิน เพราะศาสนาชุบชีวิตดิฉัน ให้ความรู้ให้ศีลธรรมให้อะไรกับดิฉันมา จนดิฉันสอบไล่ได้เป็นปริญญาเก้าอยู่ในสมณเพศมาสิบแปดปี ถ้าดิฉันจะพูดเรื่องศาสนานั่นหมายถึงว่าดิฉันปกป้องสิ่งที่ดิฉันเคารพรัก และสิ่งที่มีบุญคุณกับดิฉัน ดิฉันถึงทำ แต่ดิฉันไม่ทำเพื่ออย่างอื่น ไม่ทำ ไม่ใช่ทำเพราะว่าคนมาจ้างให้ทำคนมาจ่ายเงินให้พูดไม่มี ถ้ามีแฉได้เลยไม่เคยไม่เคยทำและทำไม่เอาตำแหน่งหน้าที่ไม่มี พูดตั้งแต่วันแรกที่สึกเลยว่า ดิฉันจะไม่มีตำแหน่งทางการเมืองเด็ดขาดไม่ว่าตำแหน่งไหนไม่เอา ไม่ต้องมาเชิญดิฉันไปดิฉันไม่ทำดิฉันไม่ไป ถ้าดิฉันจะพูดอะไรนั่นหมายถึงว่าดิฉันพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ไม่ต้องมีคนถามแพรรี่ทำไมไม่ลงสวแพรรี่ทำไมไม่สมัครสส ไม่ทำอย่าว่าแต่สสเลยผู้ใหญ่บ้านยังไม่เอาเลย <laughs> ไม่เอาเพราะเราไม่ไว้ใจตัวเอง วันนี้เราเป็นคนตรงเราพูดตรงได้เพราะเราไม่มีไม่มีชนะ ติดหลัง เราพูดเราทำอะไรเราพูดเราทำด้วยความสุจริตใจถ้าพูดในภาษากฎหมายเขาเรียกว่าทำด้วยความสุจริตใจ พูดก็พูดในฐานะถ้าพูดเรื่องศาสนาก็พูดในฐานะของพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งพุทธบริษัทคนหนึ่ง พูดเรื่องสังคมการเมืองก็พูดในฐานะของพลเมืองที่เสียภาษีคนหนึ่งและเวลาเราพูดอะไรเราพูดได้อย่างเต็มศักดิ์ศรี เราภาคภูมิใจที่เราพูดเราไม่กลัวใครทั้งนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำ เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจดิฉันไม่เคยกลัวใครนะเวลาดิฉันพูดอ่ะ ดิฉันชนมาหลายคนแล้ว ดิฉันไม่กลัวอิทธิพลอะไรดิฉันก็ไม่กลัวเพราะดิฉันไม่เคยมีอคติกับใคร ไม่โจมตีเรื่องส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับสังคมดิฉันไม่พูดถ้าดิฉันพูดเรื่องไหนดิฉันต้องพูดเพราะเห็นว่านี่เป็นประโยชน์กับสังคมถึงพูดถ้าไม่เป็นประโยชน์กับสังคมเราไม่พูด เห็นไหมเรื่องเชื่อมจิตก็ตามเรื่องส่วนตัวเขาดิฉันไม่ยุ่งเลยนะ เรื่องส่วนตัวเขาดิฉันไม่ไปยุ่งไม่ไปแตะเรื่องหยุมหยิมไม่พูดเลย แล้วคนถึงมาถามตอนหลังว่าแพรรี่ทำไมช่วงนี้ทำไมไม่เห็นพูดเรื่องเชื่อมจิตเลยกลัวเขาเหรอโดนเขาฟ้องเหรอดิฉันบอกว่าถ้ามันฟ้องสิดิฉันจะยิ่งพูด ไม่ได้ทั้งกลัวแล้วก็ไม่ได้ทั้งโดนฟ้องแต่ที่ไม่พูดเพราะ สิ่งที่ควรพูดพูดไปหมดแล้วก็จบ สิ่งที่เราควรพูดควรบอกกับสังคมเราพูดไปหมดแล้ว ก็ต้องจบไม่ใช่ไปแบบไปแบบยุ้มยุ้มยิ้มยิ้มอะไรไม่เอามันไม่ใช่หน้าที่เรา เรามีหน้าเราไม่ได้มีหน้าที่ไปทะเลาะกับมันโดยตรงเรามีหน้าที่แค่สื่อสารกับสังคมให้สังคมได้รู้ในสิ่งที่สังคมควรรู้ เมื่อเราสื่อสารแล้วสังคมได้แง่คิดจากเราไปแล้วเราต้องจบ อ่ะส่วนใครเขามีข้อมูลมีอะไรกันเรื่องอื่นเรื่อง อะไรใดๆที่มันเป็นเรื่องกฎหมายคุณก็ไปไปฟ้องร้องกันดิฉันก็ไม่ว่า ก็เรื่องของเขาใครจะทำไปก็ทำแต่เนี้ยเราต้องแบบนี้นะคะคือดิฉันอยากเตือนนะ ทุกคนเลยมันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องที่มีแต่คุณนะคะเวลาคุณมายืนอยู่ในจุดที่แสงมันสาดอ่ะ มันไม่ได้มีแต่คุณ มันมีทั้งคุณมันมีทั้งโทษ คนรักคุณสะใจคุณเวลาที่คุณพูดมี แต่คนเกลียดคุณคนจ้องจะเล่นงานคุณมีเยอะกว่า ยิ่งคุณมายืนอยู่ในที่แจ้งเนี่ยนะคะคุณต้องสะอาด คุณต้องสะอาดและทำอะไรด้วยความบริสุทธิ์ใจคุณจะชนะทุกอย่าง ถ้าคุณทำอะไรโดยความบริสุทธิ์ใจทำตัวเองให้เป็นแบบอย่างด้วยนะ กับสังคม เรื่องอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องคุณต้องห้ามไปยุ่งเกี่ยวเด็ดขาด ดิฉันเห็นมาหลายรายแล้วนะก่อนหน้านี้ มีอยู่เคสหนึ่ง ที่เป็นเพจอะ ที่เป็นเพจแฉคลินิกแรกๆก็ทำตัวเป็นแบบเป็นเพจคนกลางนะเออรับรับรับร้องทุกข์จากคนที่แบบโดนคลินิกเถื่อนเอ่อทำศัลยกรรมแล้วได้เสียหายนู่นนี่นั่นมาร้องเรียนก็ตั้งเพจขึ้นมา แฉนู่นนี่นั่นพอหลังๆ พอหลังๆเริ่มแบบคนตามเยอะเริ่มอะไรเริ่มอาจจะมีแบบคลินิกที่ถูกตัวเองวิพากษ์วิจารณ์เสียหายทักไป หลังเพจ ขอให้ช่วยลบให้นู่นนี่นั่นแล้วก็จะจ่ายเงินให้อะไรเริ่มได้เงินอุดมการณ์เสียแล้ว พอเริ่มได้เงินแล้วไงติดนิสัยแล้วไงเริ่มมีคนจ่ายเงินให้อะไรอย่าแฉเลยอย่าแฉคลินิกเราเลยนะเดี๋ยวเราให้ตังขอร้องแหละอะไรนู่นนี่นั่น ได้เงิน จากเพจที่มีอุดมการณ์จากเพจที่ทำเพื่อสังคมสุดท้ายเป็นเพจรับสวยรับเงิน มีอยู่เคสหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ไม่รู้เคยลืมไปหรือยังดิฉันไม่ได้บอกเคสไหนนะ ดิฉันไม่ได้เจาะจง แต่เหมือนเห็นแวบๆเนี่ย ถ้าไม่ทำอะไรเพื่ออุดมการณ์สุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้ สุดท้ายจะเป็นแบบนี้ จะมีคนออกมาแฉ อย่างที่ฉันบอกไงว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ นะคะฉะนั้นทำอะไรต้อง สะอาด ทำอะไรต้องไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง และที่สำคัญนะคะอย่ามักใหญ่ใฝ่สูง อย่ามักใหญ่ใฝ่สูงดิฉันจะเตือนไว้นะ ยิ่งเรามาอยู่ในจุดที่ไม่รู้นะดิฉันเห็นหลายๆคนจากคนที่แบบ เป็นแบบคนที่แบบ บางทีคนเรามันลืมตัวนะคะเวลาอยู่ในจุดที่มีแสงแล้วสื่อมันตามแล้วอะไรอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นผู้กำความถูกต้อง อันนี้ต้องระวัง คุณอย่าไปเผลออย่าไปคิดว่าคุณคือสัญลักษณ์ของความถูกต้องคุณคือตัวแทนของความถูกต้องไม่ได้นะคะ คุณก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ผิดพลาดได้คุณไม่ใช่ตัวแทนของความถูกต้องคุณอย่าไปสถาปนาตัวเองว่าเป็นตัวแทนของความถูกต้อง แล้วก็เห็นว่าสื่อตามคุณคุณไปไหนคุณมีแสงคุณไปไหนสื่อให้ความสำคัญกับคุณแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้บางทีจากการที่คุณน่ะต้องการให้คนอื่นน่ะอยู่ภายใต้กฎหมายทำสิ่งที่มันถูกต้องหลายๆเคสนะคะที่ฉันเห็นคุณน่ะละเมิดกฎหมายกันซะเอง พอคิดว่าฉันมีสื่อ ฉันมีสื่อสื่อฟังฉันสื่อตามฉันแล้วฉันจะทำอะไรก็ได้แสดงออกยังไงก็ได้ คุณต้องระวังให้ดีนะคะ ดิฉันเห็นหลายเคส แน่นอนในช่วงที่คุณมีกระแสในช่วงที่ สื่อนักข่าวตามคุณหิ้วปีกคุณ คุณก็อะไรอ่ะถ้าเป็นภาษาโบราณเขาบอกอ้าขาผวาปีกคุณก็ไม่กลัวใครมุทะลุดุดัน และที่สุดท้ายเป็นยังไงคะหลายๆเคสเวลาที่คุณมุทะลุดุดัน พอคุณพลาดขึ้นมานะคะเป็นเป็นยังไง โดนเหยียบนะคะบอกให้ มันเป็นโลกธรรมใช่ค่ะมันเป็นโลกธรรม ตอนคุณเป็นฮีโร่อ่ะคนก็แห่แหนคุณนะแต่คุณลองทำอะไรผิดพลาดสักเคสหนึ่งสิ คุณลองทำผิดพลาดสักเคสหนึ่งสิ ทำไม่ถูกต้องสักเรื่องหนึ่งสิ สังคมพร้อมเหยียบคุณนะคะเพราะคนหมั่นไส้คุณก็มี คนไม่ชอบคุณก็มี ฉะนั้นยิ่งคุณมายืนอยู่ในจุดที่แสงมันสาดส่องคุณคุณต้องยิ่งระมัดระวังตัว คุณต้องยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตน คุณต้องยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตน คุณอย่าไปสถาปนาตัวเองเป็นที่ตั้งของ เวลาสังคมมันแบบ โยนคำสรรเสริญมาให้เราอะบางทีเรา เราเราลืมตัวนะคะ นี่ดิฉันเตือนตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าพูดเอาดีเข้าตัวหรือไปว่าคนอื่นไม่ใช่แต่อยากให้แง่คิดกับใครอีกหลายๆคนที่อยากมายืนจุดตรงเนี้ยจุดที่จะเป็นแบบเหมือนแบบ เป็นอะไรอ่ะ <laughs> เป็นฮีโร่เป็นอะไรของสังคมอ่ะมันเดี๋ยวเราจะไปเผลอคิดว่าเราเป็นคนดีเป็นตัวแทน ของความดีมันไม่ใช่เราต้องสำรวจตรวจตาตัวเองดีๆอย่าไปอย่าไปหลงกับคำเยินยอสรรเสริญนะคะ มันมีทั้งคุณมันมีทั้งโทษ